ใครว่างไปยกโอ่งด้วย ลิเก
พระองค์
หนีอะไรมา
และเขาก็หากันจนเจอ มึงเชื่อไหมถ้าเกิดกูมางานเนี่ยกูขายสเต็ปซิลกูรวย ใครเจ็บคอกูหาขายรวย
แม่ใหญ่แกก็กรีดอย่างเขาเบิ่งบไหล
เป็นไรอุ้ยหน้าหน้าแดงเป็นไรเป็นไร
แฟน แฟน
ฮะเลิก
คนเดียวคนเดียวแฟนหนู หนูพูดจริงเขา เขาเขาเกี่ยวกับหนูตอนตอนหัวค่ำมาเห็นไหม
โอ้หมายถึง หมายถึงในเรื่องในเรื่องอะแฟน
ใช่
แล้วนอกเรื่องอะ อะไร ก็เป็นไอ้นี่เป็นพวกคุยกัน
เขายังไม่ได้เรียกแฟนกัน
อ๋อ
เขาเรียกว่า คนของใจ หยอกหยอกหยอก
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วมึงหยอกไม่ทันแล้ว
มึงก็พูดที่เขาไอ้นี่กันไอ้เติ้ล
มึงอะพูดกูยังไม่พูดอะไรเลย
คนไหนก็มีจิ้นหมดจ้ากูจะไปจิ้นกับใครเว้ย
มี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 เดี๋ยวมึงรอวันใดวันหนึ่งรอแม่ใหม่เล่นมันค่อยจริงกับแม่ใหม่
ไม่เอากูชอบยายหมี
คุณคะ
โอเค
คุณคะ
ครับ
ฮัลโหล โอ้
ดมทุกวันไม่เบื่อเบื่อไหม ดมทุกวันเบื่อไหม
โหไม่ได้โหไม่เนี่ย
หอมหอม
เอ่อคุณเป็นใครเนี่ยมาเดินในป่าในดงแบบเนี้ย
เป็นคนที่อยู่ตรงนี้เสมอ เราอยู่คนเดียวอ่ะเราไปตามหาแฟนเรา
อ๋อไปตามหาแฟน
หาแฟน
แล้วแฟนคุณเนี่ยรูปร่างหน้าตาแบบไหนเผื่อผมเจอจะได้บอกได้
เออ
ฮะ
เคยถ้าถ้าเคยเห็นอ่ะบอก
อะไร อืม
เขาสูงสูงหน่อย สูงสูง แล้วตัวขาวขาว ขาวขาวเลย แต่ก็ อืม
ทำไมพวกนี้รู้มากเธอ
วิ่ง
เฮ้ย
อีกว่า
มึงจะไปว่าเขา อะ
แล้วแล้วก็
ตาเป็นไงตา
ตาตีตีนิดนึง
นิดเดียว
ใส่แว่นนิดนึง
ใส่แว่นด้วย
แต่ว่าจุดเด่นเลย
เออ
ปากห้อย
อ๋อ
แม่
พระองค์ลองหาพระเจ้าค่ะอันแรกเออตัวสูงขาวตาตีปากห้อย
กูไม่ได้ปากห้อย
เขาไม่ได้หมาย เขาไม่ได้หมายถึงพระองค์แต่ก็ห้อย <laughs> พระองค์ยิ้มขมิบขมิบ เวลาเวลายิ้มให้คนดูยิ้ม
มึงว่ามึงว่าใคร
อ้าว แล้วออกว่ามาด้วยกันมึงอะไรเนี่ย
มึงสองคนจะไปนั่งขมิบปากอยู่ตรงนั้น ไป
สามปีแล้วกับพ่อที่เราไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่งานโคราชงานนั้นจำได้ไหม
จำได้ท่านเปา
แล้วเราก็ไม่ได้เล่นด้วยกันอีกเลย
รักท่านเปา
ใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ไม่เล่นด้วยกันเลยเพิ่งจะมาเล่นกันเนี่ย
ไงไงกี่ปี
ขอบคุณครับ อ่ะสามปี
แน่
เออ อะไรวะเมื่อกี้ยุงอะไรบินผ่านผมวะ น่าจะไม่ชัด ขอบคุณมากนะครับที่มี
จุบว่าหนูอ่ะ
นี่ปีกมึงใช้บินกี่วันถึงจะหมดเนี่ยเยอะจังเลย
บางคนก็ยกถ่ายนะบางคนแบตมดก็ยกก็เขา
ไอ้รู้ว่ามีนะให้รู้ไม่โทรศัพท์
คุณคะ คือว่า เราจะหันมาคุยกันได้ไหมอ่ะ
อืม
เราจะหันมาคุยกันได้ไหมอ่ะ
คุยได้เราต้องคุยกันหันหน้าคุยกันสิ
หันมาคุยกันได้ไหม ได้เหรอ
ว่าแต่คุณชื่ออะไร
ชื่อว่าดำดง
อ๋อ
ใช่ถูก
ชื่อว่าดำดงแล้วไม่กลัวอันตรายหรือไงมาอยู่ในป่าแบบเนี้ย
อ้าวอยู่คนเดียวมาตั้งแต่นานแล้ว แล้วก็ตามหาแฟนแฟนก็จำไม่ได้หรอกมั้ง แฟนแฟนห่างกันไปนานแล้วจำไม่ได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราหัน
ไม่รู้จะพูดอะไรเลย
อ้าว
ทำไมอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะหันไปให้เธอเห็นหน้าแล้วเธอต้องคุยกับเรา
อืม เราก็หันหน้ามาคุยกันจะได้คุยกันรู้เรื่องนะ
ใช่ถูกใช่
ว้าว หันไปทางนู่นมึง
งงทำไม
One
เกี่ยวอะไรก็ทางนี่
one one
ฮะ
one two three
อะไรนะ
ไม่เขาบอกว่าเขาจะหวาน
one
อืม
one two three
อ๋อภาษาอังกฤษ accent
one two
เช็คหนอ
three
ว้ายเอาแล้ว
เฮ้ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เติ้ลปล่อย
ฟาบาท
ไอ้ไอ้ช่วยด้วยตัวอะไรวะเนี่ย
ไม่ ตัวคน
ตัวอะไร
ตัวคน
ไม่ใช่คน
ตัวคน
ปล่อย
โอ้โห
แต่เดเดเด แต่เดเดเด แต่เด ทำเองแล้วก็เวียนหัวเอง เป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรนะ
เออ
ไปเราช่วยเอง เฮ้ยไปเลย
จะจะอ้วกปล่อยดิ มุกนี้ไม่เล่นได้แล้ว
ไม่
ปล่อย ปล่อย ปล่อย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ ทันใดนั้นเอง มัสวินทนไม่ไหว ก็เลย เอาจมูกเข้าไปใกล้ๆ
โอ้โห ไป
ไป เฮ้ยเหนื่อยวะ